สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวนึกว่าจะแย่ง
เอาก็นึกว่าจะแย่งเหมือนกันก็เลยปล่อยก่อน
ครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
ครับผมโบจากสมิธ Channel นะครับมากันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้กับช่วงครัวขี้เกียจ
ของกินสำเร็จรูป นี่ก็ขี้เกียจจังเลย
ก็ขี้เกียจกันทุกครั้งผมบอกเลยว่าอันนี้ต้องเอาง่ายจริงๆเอามาทำครั้งนี้ก็เหมือนกันครับวันนี้เราเอาสินค้าที่ง่ายที่สุดในชีวิตมาครับนั่นคืออะไรครับไป
ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป
อันนี้หาซื้อในไทยได้นะ
ใช่เพราะว่าเป็นฉลากไทยของนี้มีผู้นำเข้าอยู่สามารถซื้อในไทยได้อันนี้เป็นของเกาหลี
ครับแต่ซื้อที่เจเล้ง
แต่ เจ้าเก่าเจ้าเก่า
ให้เขาโฆษณาเขาเถอะไม่เป็นไรเจ๊เขาแบบจะได้แนะนำ
แนะนำว่าอะไรอร่อย
อะไรอร่อยอะไรดีๆอันนี้ทำง่ายนะเจ๊จะหยิบมาให้ มันดีนะเจ๊ใช้
ทำซ้ำเหมือนเลย
แล้ว เหตุผลที่ซื้อเพราะอะไรไป
ทำไม
1 แถม 1
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนจะมาถ่ายเราแกะตัวแถมออกไปแล้ว
นะก็จะเป็นแถม1แถม1ก็เลยอ่ะมีรสอะไรบ้างนะครับไปทวนอีกทีหนึ่ง
อันนี้อันแรกเป็นเส้นหมี่กึ่งก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวแหละ สำเร็จรูปรสเผ็ดยี่ห้อ Nurea Rice Noodle Spicy
ตุ๊ดแล้วอันนี้รสอะไรครับ
อันนี้เป็น Nurea Rice เหมือนกันแต่เป็นกิมจินี่ไงเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสกิมจิ
อ๋อ ช่วยเหลี่ยมๆนี่น่าจะ work
ใช่แต่ว่าวิธีปรุงทำได้อย่างเดียวเลยนะคือเติมน้ำร้อน
อ่ะ
ห้ามเข้าไมโครเวฟด้วยเพราะฝาเขาเป็นฟอยล์
อย่างนั้นพูดถึงน้ำร้อนน้ำร้อนมาหน่อยครับ
ยังใช้หม้อเดิมอยู่
ยอด sub เราเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อเป็นทองคำ
นะ <laughs> ตอนที่จะไปเทน้ำร้อนเรามาดูข้างในกันก่อนดีกว่าว่าข้างในมีอะไรให้เราได้ลองเล่นดูบ้าง
ยังไงบ้าง
<laughs> มันจะตื่นเต้นกับของที่เขาให้นะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้เตรียมมีดมา นี่ใช้ส้อมก็ได้ นะ เปิดมุมนี้เขามีเขียนอยู่ ไม่ต้องเปิดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราปิดฝาไม่ได้ มีเส้น เป็นลักษณะเหมือนเส้นหยิบมาดูก็ได้มั้งเนี่ยมันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ย
อ้าวอ๋อเป็นก้อนๆเหรอ
ก็เป็น noodle ไงก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ใช่หมี่กึ่งนะเว้ย
เอ้าเหรอเฮ้ยเป็นก้อนนี้ด้วย
มันเป็นก้อนๆชิ้นๆอย่างเงี้ยเป็นตอนๆ
โอ้ วันนี้ก็หยิบเป็นคำๆได้เลยดิ
<laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเวลามันบานมันก็เป็นเส้นแล้ว
อ๋อ
แล้วนี้ก็เครื่องปรุงเราจะปรุงเลยไหม
ปรุงเลยปรุงเลยชุดรสแรกปรุงเลย
ปรุงเลย งั้นเราแกะมาดมกันก่อนลองดมสิ รสเผ็ด
ฉุนนิด ฉุนแบบรสพริกอ่ะ
นึกถึงไอ้นั้นอ่ะที่เป็นหม้อร้อนกิมจิอ่ะพริกฮาบาเนโร่กินไม่คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันไหนลองเทดิ
วันนี้จะมองยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องปิดฝา ที่จะสีเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะบะหมี่กึ่งที่เป็นรสต้มยำกุ้งอ่ะ
ง่ายมากอ่ะแล้วก็ใส่น้ำร้อนถึงข้อ
ใช่
จบอ่ะเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ใส่น้ำร้อนผมใส่ให้
เดี๋ยวค่อยใส่พร้อมกันเรามา
เดี๋ยวใส่พร้อมกันอ่ะ
แกะดูไปพร้อมกันก่อนอันนี้เป็นรสกิมจิกลิ่นมันต้องออกแนวกิมจิกิมจิใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนเดิมปื้ดออกมา โอ้โห เส้นเหมือนกันเด้เลย
ตันๆป่ะ
เป็นตอนๆอย่างเงี้ย <laughs> คือเส้นเหมือนกันแหละต่างกันที่ผงปรุงรส
น่าจะผลิตเหมือนกันแหละแล้วปิดฉลากกับผงปรุงรสอะอะไรต่างกัน
ลองดมสิ
กิมจิเลย
ใช่เลยอะกลิ่นแม่งกิมจิชัดๆอ่ะเทลงไป
ของ korea ไปเรามาใส่น้ำร้อนกันดีกว่าครับเพื่อเวลา ใช้เวลากี่นาทีนะ
3-4 นาที
เขาบอกไบร์ทลืมดูอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เขาสั่งห้ามใช้ไมโครเวฟ
บอกไปแล้วตอนต้นเทป
ไม่ฝึกแหนตื่นแตน
อ๋อเคยบอกไปตอนต้นคลิปนะฮะว่าห้ามใช้ไมโครเวฟให้เทน้ำร้อนอย่างเดียวแล้วก็3 นาทีอยู่ตรงนี้ เอาประมาณไหนดีวะ
ตามเส้นอ่ะเขามีเส้นของเขาอยู่
เส้นบนเหลือเยอะไปป่ะ
เส้นบนใช่ใช่เส้นบนเพราะว่าไม่งั้นมันเป็นท่วมเส้นฮะเส้นท่วมเส้นนิดหน่อย
อ๋อมันจะท่วมเส้นหน่อยใช่ไหม
เพราะว่าเส้นพวกนี้จากที่ผมเคยศึกษามานะครับ หรือผมเคยกินเส้นประมาณนี้ครับน้ำเยอะครับมันจะอมน้ำ
เหรอ
จริงๆเวลามันพวกนี้มันจะอมน้ำค่อนข้างเยอะใส่น้ำเยอะไปเลย
น้ำร้อนกระเด็น
ไปหมดจบ
ยางอีกรสหนึ่ง กดมา
เดี๋ยวโดนมืออีกก็บอกว่าร้อน <laughs> เห็นไหมบอกแล้ว
<laughs> พูดปุ๊บแม่งโดนเลย พอแล้วมั้ง มา 3-4 นาที
มา โอเคเดี๋ยวเราเจอกันอีก3 นาทีหน้าปัก3 นาที
กลับมาอย่างรวดเร็วเอาอะไรก่อนจำรสไม่ได้เนี่ยอ๋ออันนี้รสเผ็ด
เอาเผ็ดก่อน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 
มีกุ้งรสเผ็ด มันสุกแน่นะ เฮ้ยมันบวมน้ำจริงๆนะเนี่ยเส้นมันมีบวม
ใช่มันต้องถึงเส้นไงครับเวลาใส่น้ำอ่ะพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับพวกเส้นแบบ
เปิดประมาณนี้ก็พอมั้งอะรสกิมจิ
รสกิมจิเส้นเดียวกันนะครับ บอกแล้วว่ามันหยิบเป็นชุดๆได้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมทำให้ดู
เหรอ แต่เราไม่ได้ตะเกียบมานะเราซ่อมมา
เออว่ะ
เห็นไหม
เราเริ่มจากรสเผ็ดก่อนดีกว่าแล้วตามด้วยกิมจิ
อาวุธมา รสเผ็ดมันต้อง เดี๋ยวต้องอุตส่าห์เลือกลายให้มันเหมือนกัน นี่จับไม่ถนัด
เดี๋ยวนี้รายการต้องเลือกลายนะเนอะ
ต้องเลือกลายต้องเลือกลายรสเผ็ดก่อนแล้วกันนะ
ลองเผ็ดเอาเนี้ยแดงๆอะ
คลุกเรียบร้อย เผ็ดแบบร้อนๆร้อนๆแบบร้อนในคอนิดๆอ๋อ
หรอ นี่ไงถ้าเราจิ้มอย่างนี้มันจะขึ้นมาเป็นชุดเลย
เฮ้ยดีว่ะ
นี่ไงพอจุ๊บปุ๊บเนี่ยหนึ่งชุดเลย
จะทำได้ไหมเนี่ย อ้าวไม่ได้ว่ะ
ลองดิอ่ะ
โอ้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  เอายัง มันไม่ร้อนขนาดนั้นโบกเป่านานแล้ว
เอาเลย
เส้นมันเหนียวเหนียวนะ เหนียวแบบหนึบๆอ่ะ
อร่อย แต่
แปลกดีว่ะ
ผมดู
อะไร
บางส่วนมันไม่ มันเหมือนลอยมันบนหัวน้ำอ่ะ
อ๋อเหมือนยังสุกไม่ทั่ว
มันยังสุกเส้นบางส่วนอ่ะ
อ๋อบางส่วนไม่จมน้ำ
คือมันอยู่บนเหนียวน้ำ
เหมือนแบบเหมือนปลายก้อนใช่ไหมแล้วมันวกกลับมานิดนึง
ใช่ประมาณนั้น
เฮ้ยก็ดีนะอร่อยดี
เส้นผ่านน้ำโอเค
อืม
ยี่ห้อนี้ชุดนี้ผ่าน
มาลองอีก
ลองอันหนึ่ง
รสกิมจิคลุกมาคลุกมา
เดี๋ยวคลุกก่อนตีก่อนตับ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 มาชิมน้ำก่อน
อืม
กิมจิเลย
กิมจิเลยอ่ะ นี่ดีอ่ะรสดีอ่ะ
อร่อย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  โอ้โหนี่รายการ1แถม1เนี่ยที่ไม่อยากเชื่อเลยเจ๊เขาก็เป็นคนเก่งนะหาของกินอร่อยๆมาขายเนาะเก่งเนาะ
เออ ไม่รู้แกไปสรรหาของแต่ละอย่างมาจากไหนกัน
โหแล้วของบนโลกนี่แกเยอะแยะเลยแกยังมีของจงของจีนของพูดหลายประเทศอ่ะ
เหรอ
ไปเดินห้างแกเองแล้วกันเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ
อืม
บอกก่อน
นี่ซื้อเองนะ
แต่ถ้าเขาดูอยู่เขาก็บอกเขาว่ารักและคิดถึงส่งมาให้กินด้วย
อืม เส้นหนึบเหมือนกันเลย
อร่อยอร่อย ทาน
อืม รสกิมจิดีอ่ะเนี่ย
ให้คะแนน ให้คะแนนเลยชิมกันแค่นี้พอละ
อืม
อันนี้บอกเลย2รสนี้ผมให้เลยเต็มพัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยจริงคือหนึ่งข้อดีของเขาคือน้ำไม่เผ็ดมากคนกินไม่เผ็ดกินได้ 2เส้นนิ่มนิ่มแบบนิ่มเลย
อืม อืม นุ่มๆอ่ะนุ่มหนึบ
แล้วข้อที่3ที่สำคัญคือทำง่ายมาก
ๆเติมรอ
แค่ใส่น้ำร้อนปุ๊บไม่ต้องเทไม่ต้องอะไรเลยเทซองกดปุ๊บแดกเลยจบ
คือมันเหมือนหมี่กึ่งแหละแต่ว่าเราได้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวไงเพราะเป็น noodle
ใช่ อร่อยอ่ะแล้วของไปว่าไง
เออ อันนี้เหรออยากจะให้ประมาณ 9.5
อ่ะอีกแล้วทำไมชอบตัดทิ้งนึง
ไม่คือเป็นคนที่กินรสจัดไงคือรสชาติมันถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดแต่อาจจะไม่ได้เผ็ดเหมือนกับว่าอย่างเผ็ดแบบที่ไอ้โบกินได้อะ
อืม
น่าจะพอรู้นะเผ็ดระดับไหนแต่คือเราเป็นคนที่กินรสจัดกว่านั้นก็รู้สึกว่าชอบที่มันเผ็ดกว่านี้นิดนึง
อ่า อ่า
เออส่วนอันเนี้ยก็อร่อยก็เลยหักแค่ 0.5 เฉพาะตัวนี้ตัวที่เป็นรสเผ็ดมันน่าจะเผ็ดกว่านี้อีกหน่อยนึงแค่นั้นเอง
อ๋อถ้ากินกิมจิก็คือให้ 10เลยฮะ
แต่โดยรวมก็อร่อยดี เฮ้ยกิมจิอร่อยนะ
ที่กินอย่างเดียว
ถ้ากินให้อันอย่างเดียวเออให้10ได้แต่อันนี้ติดอย่างเดียวที่ว่าน่าจะเผ็ดกว่านี้อีกนิดนึงแค่นั้นเองเออ
อ๋อ โอเค โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะก็ใครอยากไปซื้ออะไรก็ไปหาร้านเจ๊เล้งแล้วกัน
อืม ของกินแปลกๆแกเยอะลองไปดู
ลองดูแต่ช่วงโควิดก็เขาอาจจะมีมาตรการก็ดูแล้วกันนะ
อืมนะ
โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับตอนหน้าไปเลยมาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
ครั
บั
บ
ตาดาดาดาแตดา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 แต่
โอ้ยเส้นอีกแล้วเว้ย